โอ้ย แล่นออกไปหาแนวอยู่แนวกินมาพี่น้อง ก็ไปได้บักม่วงมานะคะ เอามาฝานฝานฝาน นั่งกินเบิ่งหนัง กลับมาก็โหสุดยอด บรรยากาศ ร้อนมาก เมื่อถึงเดือนเมษานะ อากาศสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ
ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ
อ่ะ มาเจียกันดีกว่า เดี๋ยว นั่งดีๆก่อน เดี๋ยวอีออก เดี๋ยวลงไปนั่งดีๆก่อน เอ้ย เดี๋ยวอีอย่าออก มาจะเอ เดี๋ยวสิพากันว่องแตกด้วยจะกะ โอ้ย อ่ะ เพีย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
มา จัดพี่น้องจัด
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะคะ ของว่าง อืม อืม น้ำจิ้มข่อยเบิด น้ำจิ้มข่อยเบิดพี่น้อง
โค้กเปิดช่วงเวลาสุดพิเศษ
การก่อสร้างหยวนหมิงหยวนเริ่มต้นในปี พันเจ็ดร้อยเก้า ใช้เวลาก่อสร้างกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีจึงจะเสร็จ ความมหัศจรรย์ของมันทำให้โลกทึ่ง คณะทูตเรียกมันว่าสวนแห่งสวน พระตำหนักไห่หยานเป็นอาคารทรงตะวันตกขนาดใหญ่สุด ภายในคือมีประติมากรรม สิบสอง นักษัตรตั้งอยู่ หัวนักษัตรแต่ละรูปพ่นน้ำได้เมื่อถึงยามเที่ยงวัน กองทัพต่างชาติรุกล้ำป้อมต้าโกในเดือนกรกฎาคมปี พันแปดร้อยหกสิบ สถานการณ์ต่างชาติที่อ่อนแออยู่แล้วถึงขั้นแตกพ่าย
ห่อนแห้งเลย
หกตุลาคม พันแปดร้อยหกสิบ ผู้รุกรานบุกเข้ามาในหยวนหมิงหยวน สมบัติหลวงรวมทั้งประติมากรรม สิบสอง นักษัตรถูกปล้นสะดมหรือเผาทำลายเชื้อเพลิงได้ผลาญอยู่ สามวันสามคืน สถาปัตยกรรมชิ้นเอกที่อายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนี้ถูกทำลายเป็นเศษดิน
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ไปชิ้นต่อไป
ปี สองพันแปด เหรียญวานรถูกขายไป แปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญสหรัฐ เหรียญพยัคฆ์ถูกขายไป สิบห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันเหรียญ ปี สองพันสาม เหรียญสุกรถูกขายไปในการประมูลแบบดึงราคา หกล้านแปดแสนเหรียญ
ท่านเอกอัครราชทูตจีนครับ
ยินดีที่ได้พบคุณครับขอโทษเลยนะครับที่ผมมาสายรถติด เราต้องหากที่ต้องขอโทษคุณ ไม่ต้องขอที่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพราะสงครามบรรพบุรุษของผมนำสิ่งที่ไม่ใช่ของพวกเขากลับไป ทุกครั้งที่ผมเห็นรูปหล่อบรอนซ์นั้นผมรู้สึกผิดทุกครั้ง มันเป็นสมบัติของมนุษยชาติ ไม่ควรตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ผมจึงเลือกที่จะบริจาคมันให้พิพิธภัณฑ์จีนต่อไป
ผมขอพูดอะไรหน่อยนะครับว่าถ้าทุกคนคิดได้อย่างท่าน โลกของเราคงจะดีกว่านี้แน่
ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จในการตามหาหัวรูปหล่อที่เหลือที่ราชาถูกประมูลไปในปีสอง
แปดจุดแปด หายครับ
เจ็ดล้าน
หายค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณกองแดง เอ็ม ที Corporation จะเป็นเจ้าของแสตมป์สี่ดวงที่หายากที่สุดค่ะ
ผิดแล้วล่ะไม่ใช่สี่ดวงจากนี้ไป โลกนี้จะมีอยู่แค่ ดวงเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ยเราขึ้นหาไม่ได้นะ โอ้ข้าว
อืม
ใช่ฉันอยากไปทิ้งทองนะคะ
ผมอยากไป
ไม่มีน้ำจิ้ม
ตามสบายค่ะ
มีน้ำใจ
เดี๋ยวต้องทำน้ำจิ้ม
ว่ายังไงเดี๋ยวผมจัดการ พ่อครับครับหลักแหลมมากครับปีนี้ปีมะโรงด้วยเราทำอะไรได้อื่น
สาวที่ไหนก็ไป
อร่อย